คุณหมอครับ เวลาได้รับสารพิษจากโลหะหนักเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายยังไงบ้างอะครับ
เวลาที่เราได้รับสารพิษโลหะหนักเข้าไปเนี่ยซึ่งในคนไทยเนี่ยมักจะเจออยู่ 5 ตัวด้วยกัน จะมีเรื่องของอลูมิเนียม สารหนู ปรอท ตะกั่ว แคดเมียม คนไทยมักจะเจอกันอยู่ 5 ตัวนี้ ซึ่งอาการแสดงของแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันไป การไปจับเนื้อเยื่อก็จะจับเนื้อเยื่อที่แตกต่างกันไป แต่โดยหลักๆของสารพิษโลหะหนักเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำตัวเป็นเหมือนอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคืออะไร ถ้าเปรียบร่างกายเราเป็นเหล็ก อนุมูลอิสระเปรียบเหมือนสนิม ที่จะกัดกร่อนเหล็กกัดกร่อนเซลล์ต่างๆของเราเนี่ยให้เกิดความเสื่อม โดยสรุปก็คือทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายเราเสื่อมลง แล้วส่วนที่สารพิษโลหะหนักมักจะชอบไปจับกับโปรตีนต่างๆ ถ้าเกิดไปจับกับโปรตีนในส่วนที่เป็น DNA ทำให้ DNA ของเราเสื่อมได้ การแบ่งตัวก็จะผิดปกติ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของมะเร็งต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน นี่คือหลักๆของผลของสารพิษโลหะหนักเวลาเข้าไปในร่างกายเรา